เงินเหลือเก็บไว้ใช้ฉุกเฉินหรือจ่ายหนี้ก่อนดี มีคนสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้มีหนี้บัตรเครดิตอยู่แต่ก็ยังพอมีเงินสดเนี่ยอยู่ในมืออยู่บ้างนะครับเป็นเงินเก็บนะจะจัดการยังไงดีนะครับจะเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายหนี้หรือว่าเอาเก็บไว้ใช้ยามสำรองฉุกเฉินก่อนก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักการวางแผนการเงินก็คือคุณควรจะต้องเก็บเงินสดเนี่ยไว้กับตัวเพื่อใช้ยามสำรองฉุกเฉินถูกไหมแต่ว่าถ้าในมุมมองของผมผมมองว่าตอนนี้คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตด้วยซึ่งหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันรันทุกวันมันคำนวณแบบทุกวันและอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยถ้าคุณยังคิดไม่ออกว่าคุณจะเอาไปลงทุนต่อยอดทำอะไรนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนให้เขาเนี่ยผมอยากให้คุณเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตก่อนอย่างน้อยๆก็ทำให้คุณเนี่ยเสียดอกเบี้ยลดลงหรือว่าไม่เสียดอกเบี้ยไม่เสียเงินไปฟรีๆกับอัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนั่นเองซึ่งผมคิดว่าถ้าคุณเอาไปจ่ายหนี้หมดแล้วจำเป็นจะต้องใช้เมื่อฉุกเฉินจริงๆทำยังไงผมมองว่าถ้าคุณเอาไปจ่ายแล้วเนี่ยแล้วถึงวันหนึ่งผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินคุณก็ไปเอาเงินก้อนนี้กลับมาใช้มันก็ไม่ผิดเพราะคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเฮ้ยเวลาไปเอาเงินจากบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดเนี่ยมันผิดแต่ผมมองว่าจริงๆถ้าคุณรู้ว่าอัตราดอกเบี้ยเขาแพงคุณใช้แค่ยามฉุกเฉินเท่านั้นรีบจ่ายรีบปิดมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยที่คุณเสียไปเนี่ยมันรันมันวิ่งทุกวันเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เท่าทันและจัดการให้เป็นเท่านั้นเอง